ก็จากคลิปไฮไลท์ของผมอันล่าสุดเนี่ยก็ได้มีคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์มาว่าช่วยสอนทำท่าแบบนี้หน่อย ก็จะเป็นท่าที่ว่าใช้หมัดเปล่าเนี่ย down right ขึ้นไปบน Platform นะครับผมโอเคก็ได้เลยจัดไปเดี๋ยวผมก็จะมาสอนนะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมมีอะไรจะบอกวันนี้ผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำนะครับผมร้าน Point Sender ร้านนี้เนี่ยจะเป็นร้านเติมเกมราคาถูกมากเลยนะครับผมโดยที่มีหลากหลายเกมให้เราเลือกเติมเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมดัลเลตที่สามารถซื้อแพ็คได้ในราคาที่ถูกสุดๆแล้วก็การเติมแพลตินัมที่สุดคุ้มนะครับผมแล้วก็จะมีอีกหลากหลายเกมให้เราเลือกเติมเลยใครที่ไม่อยากพลาดการเติมเกมราคาถูกอย่าลืมกดไลค์เพจด้วยนะครับผมสามารถไปใช้บริการกันได้แล้วนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนึกถึงร้านเติมเกมราคาถูกนึกถึงร้าน Point Sender นะครับผมก็คอมโบนี้เนี่ยจะใช้แค่ได้กับด่าน Enigma นะผมก็คือด่านนี้เลยที่มี Platform ขึ้นไป 2 อันตรงนี้นะก็อันดับแรกเนี่ยให้เราเนี่ยฝึก down right กับ Platform ให้คล่องก่อนนะผมถ้าเกิดกดพลาดเนี่ยมันก็จะเป็น down air แทนอย่างนี้นะมันจะเป็นอย่างนี้แทน แต่ถ้าเกิดว่าเรากดไม่พลาดเดี๋ยวมันก็จะเป็นอย่างนี้นะผม มันก็จะเป็น down right นะ โอเคก็การที่จะทำได้เนี่ยศัตรูเนี่ยจะต้องยืนให้พอดีกับขอบตรงนี้นะผมเป็นขอบ Platform นะแล้วเลือดของศัตรูเนี่ยจะต้องเป็นสีส้มขึ้นไปอ่ะก็จะเป็นอย่างนี้นะผมก็อันดับแรกให้เรา down right ไปก่อนเลย1ทีข้างล่างตรงพื้น นี่ down right ไป พอ down right เสร็จเนี่ยก็ให้เราเนี่ยกระโดดขึ้นมาข้างบน Platform ตรงนี้นะผมเป็นขั้นตรงนี้นะ แล้วกด down right ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาทำให้ดูนะผมว่ามันทำยังไงนะ ก็อันดับแรกเลยเนี่ยให้เราเนี่ย down right ตรงพื้นไปก่อนเลย แล้วก็กระโดดขึ้นมาข้างบนขั้นที่2แล้วก็กด down right นะผม อย่างนี้ อ่ะแล้วพอถึงขั้นที่3เนี่ยก็เลยเนี่ยสลับฝั่งไปเป็นฝั่งซ้ายนะผมแล้วก็กด down right มันก็จะเป็นอย่างนี้นะผม นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยมันก็จะเป็นการ down right ขึ้นไป3ขั้นนะก็หลังจากที่ว่าเรา down right ขั้นข้างบนเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเนี่ยกด recover ขึ้นไปก็ได้หรือว่าจะกด GC แล้วก็ N6 ก็ได้นะ โอเคก็จะเป็นอย่างนี้นะผม นี่อันนี้เป็นแบบ GC N6 อันนี้ก็จะเป็นแบบ Recovery นะครับผมหรือว่าเราเนี่ยจะสามารถเกาพาวก็ได้นะครับผม นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าจะถามว่าเลือดขาวทำได้ไหมมันก็ทำได้นะครับผมแต่ว่าทำได้แค่2ขั้นก็จะเป็นแบบนี้ นี่ได้แค่นี้เลยโอเคก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมไว้เจอกันทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย